เอาละครับวันนี้พบกับผมพี่มาสเตอร์ทีวีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด เฮ้ย โอเค เอาชีวิตรอดนั่นแหละ ในเวอร์ชั่น 1.0.6 นะฮะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนใดทั้งสิ้นก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรจะทำผมก็เลยมาเล่นเอาชีวิตรอด ผมก็เป็นคนที่กากๆเอาชีวิตรอดกากๆโอ้ยไม่ว่ามันเลาะอยู่นั่นแหละ ก็ ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขอประทานโทษด้วยครับ โอเคมาแล้วหรือว่าพวกเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ดี เอาเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะคะ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ โอ้โหแมวบ้า ผมขอดูก่อน ของคุณจ้าที่ผมโหลดแล้ว จะเล่นเป็นแบบสกายวอลนะครับมันในคอมดี ปาแบบ snowball ไปนะครับ หรือว่ายิงธนูโดนอ่ะ มันจะเป็นขึ้นแบบ HP เป็นเลือด ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูด โอ้ยอะไรวะ เอ้า เข้าไม่ได้อะ ทำไงดี ทำไงดี แป๊บนะฮะ ขอปรับดูก่อน เคก็ยังใช้ได้อยู่นี่ ก็โอเคลองเข้าครั้งหนึ่งฮะ ว่าจะเข้าได้เปล่า อ้าว นี่ทำไมก็ไม่ได้อะ ถ้างั้น นั่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ จีได้ไหม เอาเป็นอุ้ยนี่ไงได้แล้วมันขึ้นอย่างนั้นแปลว่าเข้าได้นะฮะ โอเคมาดูกันจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะ ก็ตอนนี้ก็แมวบ้านผมก็มาอยู่ข้างๆผมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรโอเค นี่ก็ได้แล้วรอแป๊บนึง ตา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  นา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  ใครอยากมาเล่นก็ เดี๋ยวผม part หน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์สอนสมัครเฮ้ยสอนสมัครในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้นะ เข้ามาจะเลยไม่ได้ R E ให้ทับ R E G I S T T E R เว้นแล้วก็รหัสผ่าน แล้วทับ login ก็ F L O G I N เว้นแล้วก็รหัสผ่านที่เราใส่ไปครั้งแรก โอ้ย โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ได้ยังอ่ะ แป๊บ ทับ L O G I N เว้นปึ๊บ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  โอเค น่าจะได้แล้ว ก็ผมจะมาเล่นเป็น Skywars โอ้ โอ้ my god โอ้ my god อ๋อเป็นบ้าไปแล้ว โอเค เสียงผมแปลกๆก็ขอประทานโทษด้วยนะ ก็นี่เป็นการ ลงคลิปครั้งแรก ทำไมมันแปลก โอ้ my god เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มีไงได้ป่าวะ ว้าว โอเค ผมต้องออกเข้าใหม่ ก็ ประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา ก็ผมเพิ่งไปลงครั้งแรกนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเล่นเซิร์ฟ SG นี่แหละ ถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟ SG เนี่ย ผมจะเล่นแล้วมัน lag มากๆเลย ถ้าเกิด lag ตรงไหนก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ อ้าว lag ไม่พอเข้ามาได้เลย ก็แป๊บนึงนะครับ ขอลองเข้าอีกทีหนึงนะ หรือว่าจะเอาเป็น Skywars เลย ดีไหม ทำไมเซิร์ฟ SG นี่มันก็ไม่มีอ่ะ รีมูฟก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ใหม่ SG 44 .lbsg ถ้าใครอยากมาเล่นก็ เล่นได้นะ SG เอาเป็น play ดีกว่านะ ผมว่าน่าจะกำลังจะได้อยู่ P L A Y dot L B S G dot dot net โอเค มี RBS play ได้เลยนะฮะ ก็ ถ้าเกิดมีอะไรรบกวน ผมก็จะเล่นประมาณ สองตาพอไหม ผมว่าผมน่าจะตายทั้งสองตา ถ้าฟลุกก็ชนะไป ผมว่าไม่ชนะหรอก ผมมันกาก ฟังปากดีๆนะครับ ผมมันกาก I am newbie newbie ก็ เสียงผมเบาไปก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ แล้ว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  โหลดโหลด วันนี้ผมอยู่ในบ้าน ก็ผมกลัวถ้าพูดเสียงดังกลัวยายด่านะ ก็ไม่มีอะไร ประมาณสัก 50 sub ผมอาจจะ live stream โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วครับ จะเห็นว่าความลึกมหาภานี่เยอะมาก พอมาดูกันครับว่ามีห้องไหน โอ้ มันมีอยู่ห้องเดียวนะครับที่ว่างแล้วก็ ศูนย์คนเลยอะ ห้องอื่นเขาก็เล่นกันอยู่ ทำไงดี ทำไงดี โอเค คงต้องมีทางเดียวคือต้องรอ ให้คนเขาเข้าครับ โอเค รอคนเข้า โอเค นี่ไง เข้าสามคนแล้วก็เข้าเลยนะ โอ้ my god โอเค เข้าได้แล้ว โอเค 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 อันนี้จะเราเป็นเพื่อนกันนะครับ พอผมไปกับเขาได้ พอเขาเปิดกล่องผมจะฆ่าสังหาร เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ จ้องฆ่า เขาเรียก อะไรวะ เฮ้ เขาเรียกอะไรผมลืมไปแล้วนะ แบบ ไม่ จัดการศัตรูโดยที่ไม่ให้ศัตรูรู้ เขาเรียกว่า เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ โอเค โอ้ทำไมแบบมันไม่โหลดว่า โอ้ my god ก็เป็นอะไรที่ ลำบากมาก แมปมันไม่โหลดอะ แล้ว ก็ ทำไงดี ทำไงดี ผมว่าผมไปตรงกลางเนี้ย โอเค มา สาม ผมมีติ๊กนะ หนึ่งไปเลยครับ ปืด ปืด ผมเอาของข้างบนมาปืด นี่ เอาเลย เอาดิ เอาดิ โอ้ my god โอ้ ไม่มีของอะไรดีๆเลย Oh my god ถึงเวลาผมไม่มีทางเลือกถึงเวลาไปแล้ว ก็ว้ายมาติดดิฟึบปึ๊บ โอเค ผมคงต้องฆ่าคนนี้แล้วเหรอ โอ้ map ไม่โหลด โอเคเข้ามาใกล้ๆ map มันโหลดได้ ผมจะทำการ ฆ่าเขานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากไม่ First Aid เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ลืมไป โอ้คนแรก นี่ครับผมไม่ค่อยชอบเซิร์ฟ SG เพราะอย่างนี้นี่แล้วไอ้นี่มาสู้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  โอ้ผมตายแน่ ของเขาดีกว่าแล้วก็โอเค ถ้างั้นเราจะปล่อยเขาไปนะฮะ ก็ว่างั้นก็มาหาของกันเถอะ โอเคผมเจอตรงนี้นะฮะหนึ่งกล่อง เปิดดูดิมีอะไรดีป่ะ โอเคมี lapis ก็ โอเคนะ lapis ก็ดีนะ โอเคต้องการกินพักกินพายงาม อร่อย เต็มเลย ก็ เอ๊ะเจอคนเหรอ เจอคนเหรอทำไงดีอ่ะ เฮ้ยฉันมีชุดเกราะหรือเปล่าวะนะ นี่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 โอ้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  โอ้ไม่ก็ผมจะตายผมจะตายผมว่าผมตายนะเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายบ้าอะไรเล่า เค register นี่ก็ผมจะขอไม่สมัครนะครับ ถ้าเกิดรบกวนในการวิสัยทัศน์ของท่านผู้ชมก็ แล้ว ประทานอภัยในณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็ รอมันโหลดหน้า spawn หน่อย ต้องใส่หัวเดือดแล้วก็รอ อ้าว my god ว้าว โอเคผมจะไปควักเพหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกเปล่าควักเพ เพผมว่าน่าจะควิกเพนะ คือหารอบเร็วๆตอนนี้ผมควรอยู่ตรงกลางไหม ผมว่า ไม่ดีกว่านะ ผมจะขอไปที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงกลาง ปะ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 ละ โอเค ผมก็ไม่สามารถใช้สายได้นะครับ ก็ถ้าผมอยากใช้ผมจะใช้สาย creeper ครับถ้าคิด นี่ครับ TANK นี่คือสายเดียวที่ผมจำได้ นี่ครับผมว่าผม register หรือไม่ก็ login ซึ่งผมขี้เกียจอะที่จริงผมก็ register ได้อะแต่มันต้องใส่แบบอีเมล แบบ มันน่ารำคาญนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อีเมลอันนี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ก็เวลาก็12นาทีกว่าๆแล้วก็ ตาสุดท้าย ตานี้ผมจะลองเล่นให้ชนะให้ได้นะครับ ก็ เป็นไปได้ผมอยากได้ผ้าคลุมนะ แบบผ้าคลุม ปืดไปเลยไม่ต้องไปสนใจอันนี้กับดัก ว้า รีบไปนะครับรีบไป เดี๋ยวพวกเราจะโดนตุ๋ยตูดโดนฆ่าโอ้ย อึชอึช ทำก่อนฮะอึชอึชอึชของอยู่ในเกณฑ์โหดเลยนะ อึช อึช มีควันอะไรด้วยโอ้ย ตาย อันนี้ผมจะทำการตุ้ม โอเคตอนนี้ก็ผมจะทำผมอยากขึ้นต้นไม้นะ โอเคตรงนี้ขึ้นได้อยู่ อุชุบเก ไม่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปตรงนี้ แล้วก็นี่ ขึ้นตรงนี้ไปตรงนั้น จืบโอเคได้แอปเปิลมัน ซึ่งก็ ไล่ฆ่านะ เอาจริง ใครนะ โอ้ย โอ้ย ไอพวกนี้นี่มันแฮกหรือเปล่าวะ โอ้ my god โอเคถ้างั้นก็เอาเป็นว่า แพ้สองตาลวด เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ก็จะลาไปก่อนก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับจุ๊บ